ซีนเนี่ยนะก็คือตัวอารมณ์ดี จำเอาไว้ว่าตัวซีนคือตัวอารมณ์ดีหมายความว่าไง ก็คือต้องยิ้มก่อนอ่านตัวซีนนี่นะ ซัสเนี่ย ซัสเนี่ยพี่น้องที่ยังฝึกตัวซีนไม่ได้คือวันนี้ที่ผมเลือกตัวซีนเพราะฟังแล้ววันนี้เนี่ยพี่น้องอ่านไม่ค่อยได้กันเพราะมันพ่นลมตั้งตัวหน้าตัวหลังแต่ถ้าหากว่าพ่นลมตัวเดียวเหมือนมุสพี่น้องออกได้แหละเพราะว่าตัวมีมันไม่พ่นลมแต่ทีนี้พอคำนี้เนี่ยตัวซีนมันพ่นมันตัวซีนสองตัวมันก็พ่นลมทั้งคู่เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการฝึกให้เราจำเอาไว้ตัวซีนมันคืออักษรที่อารมณ์ดีจำแบบนั้นไปก่อนนะครับอารมณ์ดีก็คือยิ้มเหมือนมาซูบอกให้ฉีกปาก ซัส ซัส ซีน ซีนอ้าวนะครับซัส ซีนซัสซีนเดี๋ยวผมอัดคลิปนี้เอาไว้เลยเดี๋ยวพี่น้องไปดูย้อนหลังได้เดี๋ยวผมอัดคลิปเฉพาะตัวซีนเอาไว้แล้วก็ไปดูนะ